เป็นเนื้อปลาช่อน เพราะว่าเนื้อปลาช่อนเนี่ยมีความแน่นแล้วก็เนื้อมันจะหวาน มันจะเข้ากันได้ดีกับเห็ดแครงเลยค่ะ
ขออนุญาตชิมนะครับ ตักเห็ดแครงขึ้นมาก่อนครับ อืม
ได้รสชาติอะไรบ้างคะ
ได้รสชาติของเครื่องแกงครับ เครื่องเทศ ได้ความเผ็ดร้อนครับ แล้วก็มีอ่ามีในเรื่องของเห็ดแครงกับเนื้อเนื้อปลาครับ อร่อยมากเลยครับ สวัสดีครับ พี่ลูกเทพนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับพี่แป๋วนะครับ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาไม้ไผ่ครับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ พี่แป๋วครับ วันนี้พี่แป๋วมีเมนูอร่อยอร่อยจะแนะนำพวกเราไหมครับ
ค่ะ มีค่ะ มันเป็นเมนูพื้นบ้านพื้นถิ่นที่ทำสืบทอดมาตั้งแต่ เอ่อ รุ่นบรรพบุรุษอะค่ะ ก็คือนั่นก็คือแกงคั่วกลิ้งเห็ดแครงกับปลาช่อนค่ะ มันเป็นอัตลักษณ์ของภาคใต้ว่าถ้าแกงเห็ดแครงนี่ก็คือต้องคั่วกลิ้งกับปลาช่อน เอ่อ เนื้อความหวานของปลาช่อนบวกกับความ เอ่อ กรุบกรอบของเห็ดแครงมันจะเข้ากันได้ดีอะค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ต้นก็ใส่เครื่องแกงก่อนค่ะ ยังไม่เปิดค่ะ กะปินะคะ น้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวช่วยคนพี่แป๋วหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ฝีมือใช้ได้นะเนี่ย ครัวครัวหัวป่าหรือเปล่า
เราคนจนเครื่องแกงละลายหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ให้มันน้ำมันเดือดอะค่ะ
อืม
เราใช้ไฟร้อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวรอเครื่องแกงละลาย รอน้ำไม่เดือดนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการปรุงค่ะ
อย่าลืมแนะนำสินค้าด้วยนะครับ
เราค่อยๆใส่เห็ดแครงไปนะคะ สำหรับเมนูนี้เนี่ย เอ่อ สามารถเก็บในตู้เย็นนะคะ ไว้ได้หลายวันค่ะ คลุกนะคะ เพื่อให้เนื้อแกงเนี่ย เข้ากันกับเนื้อเห็ดแครงได้ดีค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อปลาช่อนนะคะ แนะนำนะคะควรเป็นเนื้อปลาช่อน เพราะว่าเนื้อปลาช่อนเนี่ยมีความแน่นแล้วก็เนื้อมันจะหวาน มันจะเข้ากันได้ดีกับเห็ดแครงเลยค่ะ การใส่เนื้อพวกเนื้อปลาดุกอะไรพวกนี้มันจะมีกลิ่นคาวเยอะ ไม่แนะนำนะคะ ที่แบบแนะนำให้เป็นเนื้อปลาช่อน ขอโทษค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์เห็ดแครงอบแห้งของเราเนี่ยทำได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห่อหมกเห็ดแครง แล้วก็กลับมาที่ปลาช่อนอีกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเนื้อความหวานความกลมกล่อมของปลาช่อนเนี่ยมันจะเข้ากันได้ดี กะเพราเห็ดแครงเราก็ทำได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเมนูสุขภาพเหมาะสำหรับช่วงกินเจก็คือซาลาเปาเห็ดแครง เพราะเราจะใช้เนื้อซาลาเปาแล้วก็บวกกับโปรตีนที่เป็นแทนหมูอะค่ะ มาคลุกเคล้าด้วยกันทำเป็นไส้อะค่ะ
น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับเมนูซาลาเปาเห็ดแครงครับ
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะพี่เต๋อจะทำให้ชิม
ได้เลยครับ
เริ่มได้กลิ่นแล้วยังคะเนี่ย
ได้กลิ่นแล้วครับ กลิ่นหอมเครื่องแกงติดจมูกเลยครับพี่แป๋ว
เดี๋ยวทำเสร็จเรามาชิมกันว่า ความหวานของเนื้อปลาช่อนเนี่ย พอเข้ากับเห็ดแครงแล้วเนี่ย มันจะอร่อยค่ะ
อันนี้เราใช้เวลาประมาณกี่นาทีได้ครับ
เอ่อมันมันอยู่ที่ความร้อนแล้วก็องค์ประกอบหลายอย่างอะค่ะอ่าอย่างเช่นว่าเอ่อถ้าเห็ดแครงมันมีความชื้นเยอะเราก็ต้องเคี่ยวนานหน่อย
อืมครับ
เพื่อเพื่อว่าเราจะได้เก็บอ่าเมนูเนี้ยไว้กินหลายวันนะคะเป็นการถนอมอาหารเพราะว่าถ้าเราแกงแบบ เร็วไปมันไม่สามารถยืดอายุได้แต่ถ้าเกิดว่าคั่วแห้งเนี่ยเนื้อปลาเข้ากันดีกับเนื้อเห็ดแครงเนี่ยมันจะสามารถเอ่อเก็บไว้ได้ในยามยามฉุกเฉินนะคะ คือเราสามารถเอามา เติมน้ำนิดนึงแล้วก็อุ่นมันก็จะได้รสชาติเดิมอะค่ะ
อืมครับ
แต่ถ้าเราแกงแบบรีบๆแบบแป๊บเดียวเสร็จมันเหมือนกับว่าเนื้อปลากับเห็ดแครงแล้วก็เครื่องแกงมันไม่เข้ากันมันทำให้ยืดอายุได้ไม่นานนะคะ
น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับเห็ดแครงเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยจะอยากอยากจะซื้อไปฝากแม่ที่บ้านเลยครับ
เวลาเราแกงคั่วกลิ้งเนี่ยเราต้องคนหน่อยนะคะเพราะว่าเครื่องแกงมันจะได้ซึมเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับเห็ดแครงแล้วก็ปลาช่อนนะคะ
ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นหอมมากเลยนะครับผมรู้สึกว่าผมหิวมากเลยตอนนี้
เตรียมข้าวไว้เลยไหมคะ
ก็ดีครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ
<laughs> หิวมากเลยตอนนี้
เอ่อช่วยนิดนึง
ครับ
เพื่อความเพิ่มอรรถรสแกะเนี่ยค่ะ ว่างๆจะได้ไม่แกะใส่ถ้วยนี่ค่ะ เมนูนี้เหมาะสำหรับยุคโควิดนะคะ เพราะว่ามีทั้งตะไคร้ มีทั้งพริก ใบมะกรูด ซึ่งเป็นเครื่องเทศ เอ่อ ของ ของชาวใต้เราอะค่ะ ที่ให้ความเผ็ดร้อน ดับโควิดได้ดีเลยค่ะ ดับเชื้อโควิดได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเรากินไปเนี่ย ผ่านลำคอ ซึ่งเชื้อโควิดเนี่ย มันจะตกค้างที่คอไม่ลงปอดนะคะ ถ้ากินเมนูนี้ค่ะ อ่า ยังมีโปรตีนที่ว่าช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เราด้วยค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระของเห็ดแครงเนี่ยค่ะ
อันนี้เราใช้เยอะไหมครับพี่แป๋ว
ไม่เยอะค่ะ ตามความชอบค่ะ เราล้างลดความเค็มของมือเราหน่อยนะคะ จะเห็นได้ว่าคั่วกลิ้งเนี่ยเขาจะคั่วแห้งจนน้ำแกงแห้งอะค่ะ แทนที่เราจะใช้เนื้อ เนื้อสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นเนื้อเห็ดแครง เพราะว่าเห็ดแครงเนี่ยมีโปรตีนสูงกว่าเนื้อสัตว์บางชนิดค่ะ
ครับสำหรับตัวเครื่องแกงที่พี่แป๋วใส่ลงไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันดังนี้นะครับมีตะไคร้ครับมีพริกสดครับมีขิงครับ แล้วก็มีกระเทียมครับมีพริกไทยดำพริกสดแล้วก็ใบมะกรูดเพิ่มความหอมครับ
อ่าโทษนะคะ อันนี้เรียกว่าขมิ้นนะคะ บางทีน้องไม่รู้จักค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ขิงค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ เราก็ได้แล้วนะคะ เนื้อของคั่วกลิ้งเห็ดแครงมีความแห้ง ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้นะคะ รับรองเลยโควิดหายแน่เลยค่ะเมนูนี้ เพราะมีทั้งโปรตีน มีทั้งสมุนไพรที่ให้ความเผ็ดร้อน มารวมอยู่ในเนื้อแกงคั่วกลิ้งนะคะ แล้วก็ได้แกงคั่วกลิ้ง ยากไหมคะเมนูนี้
ไม่ยากเลยนะครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงคั่วกลิ้งเห็ดแครงนะครับ เดี๋ยว
พี่แป๋วจะให้ชิมนะคะ เพราะว่าเอ่อถ้าพิธีกรไม่ชิมเนี่ย ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อร่อยจริงไหมเผ็ดร้อนจริงไหม
เดี๋ยวอันนี้ผมขอขอวางก่อนนะครับ
นี่ค่ะ
ขออนุญาตชิมนะครับ ตักเห็ดแครงขึ้นมาก่อนครับ อืม
ได้รสชาติอะไรบ้างคะ
ได้รสชาติของเครื่องแกงครับ เครื่องเทศ ได้ความเผ็ดร้อนครับ แล้วก็ มีอ่า มีในเรื่องของเห็ดแครงกับเนื้อเนื้อปลาครับ อร่อยมากเลยครับ ถ้าสมมติว่าได้ได้กับข้าวสวยร้อนๆนี่ผมว่าแบบ หมดเลยนะครับ หมดถ้วยเลยครับพี่แป๋ว อร่อยมากเลยครับ
ค่ะสำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อเห็ดแครงของเราสามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางไหนคะ
ครับ สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ครับ แล้วในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่แป๋วมากเลยนะครับ ที่มามอบเมนูเด็ดๆนี้ให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเห็ดแครงอบแห้งนะครับ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาไม้ไผ่นะครับ เห็ดแครงเห็ดแครงสะอาด ปลอดสารพิษ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย